Free Fire เกมมือถือ Battle Royale ชั้นนำ พัฒนาโดย Garena Online ประเทศไทย สร้างปรากฏการณ์ความมันครั้งใหม่กับอีเวนต์ Free Fire All Star ศึกสงครามนินจา โดยร่วมกับ NarutoShippuden อนิเมะระดับตำนานจากญี่ปุ่น เนรมิตเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้กลายเป็นหมู่บ้านโคโนฮะ ผสานโลกแห่งเกมและจักรวาลอนิเมะในตำนานอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกิจกรรมไฮไลท์ที่แฟนเกมและแฟนอนิเมะไม่ควรพลาด งานนี้ยังเป็นการรวมตัวของทีม Free Fire All Star จาก 8 ทีมดังระดับโลก เช่น บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อีสปอร์ต และทีม Falcon จากประเทศไทย เพื่อแข่งขันในโหมด Clash Squad ชิงตำแหน่งสุดยอดนินจาพร้อมเงินรางวัลกว่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ การแข่งขันถ่ายทอดสดให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รับชมผ่าน Facebook และ YouTube ของ Free Fire ท่ามกลางบรรยากาศการเชียร์ที่เต็มไปด้วยพลัง นอกจากนี้ยังมีแมตช์พิเศษ Free Fire Elite Match ที่ขนทัพอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากไทย ลาว เวียดนาม และอินโดนีเซีย มาดวลฝีมือกันใน CS Elite Match แบบไม่มีใครยอมใคร พร้อมแจกไอเทม limited ในเกมให้แฟนๆ ชาวไทยอีกด้วย ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แฟนเกมและแฟนแอนิเมะจะได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศของหมู่บ้านโคโนฮะ ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างอลังการใจกลางกรุงเทพ เสมือนหลุดเข้าไปในโลกของ NarutoShippuden โดยผู้ร่วมงานจะได้รับม้วนคัมภีร์เพื่อสะสมสแตมป์จากกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน พร้อมรับของที่ระลึกสุด Exclusive และกิจกรรมสุดพิเศษ เอาใจแฟนเกมสายอนิเมะอีกมากมาย